สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวมเซ็ตประจำวันที่ 20 ธันวาคมนะครับ วันนี้เนี่ยเซ็ต ช่วง ศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยครับตลาดยังคง ปิดแบบพักตัวอยู่นะครับ ราคายังคงพักตัวอยู่ในกรอบพักตัวระยะสั้นนะครับ ซึ่งมีโซนแนวต้านอยู่ที่ ประมาณ 1,492 ถึง 1,500 จุดนะครับ แล้วก็มีแนวรับร่วมที่เป็นเส้น trend line เนี่ยครับเฉลี่ยขึ้นมานะครับอยู่แถวแถว 1,475 นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าราคาจะไปต่อนะครับ จะต้องมีการ breakout ขึ้นไปด้านบนนะครับ โดยจะต้องปรับตัวขึ้นไปยืนเหนือ 1,500 จุดให้ได้นะครับ ในส่วนกรณีที่ราคามันมีการเบรกกรอบสามเหลี่ยมลงมาเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่จะลงไปทดสอบบริเวณโซนแนวรับนะครับในระยะสั้นที่ 1,445 ถึง 1,438 นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่า จริงๆ ภาพรวมยังเป็นอยู่ในเชิงบวกอยู่นะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยหลังจากพักตัวในระยะสั้นประกอบกับตอนนี้นะครับ ก็คือมีข่าวในเรื่องของการ ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนของ ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ในส่วนของที่เป็นการติดเชื้อโควิด -19 นะครับ ก็ล่าสุดก็มีการ ประกาศขึ้นมานะครับ ว่ามียอดผู้ตรวจพบเชื้อนะครับ อยู่ที่ประมาณ 548 คนหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซึ่งแล้วก็คิดคาดอันนี้เป็นการแค่เป็นการตรวจเฉพาะในส่วนของแรงงานต่างด้าวนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้มีการตรวจ เพิ่มเติม ผมคิดว่า หลาย ๆ ที่ก็มีการคาดการณ์ว่าตัวเลขน่าจะมีการประกาศขึ้นมาเยอะกว่านี้นะครับ หลังจากที่มัน มีการตรวจเพิ่มนะครับ ตอนนี้ก็มีการล็อกดาวน์ในส่วนของ จังหวัดสมุทรสาครแล้วนะครับ ยาวไปจนถึงตั้งแต่ล็อกดาวน์ตั้งแต่เมื่อวานวันที่ 19 ไปจนถึงวันที่ 3 มกรานะครับ ก็ก่อนที่จะได้เขาดาวก็ได้ล็อกดาวน์กันไปก่อนนะครับ ตอนนี้ ดังนั้นเนี่ยทำให้ ก็ต้องรอดูว่าตลาดจะมีการ รับกับข่าวในเรื่องนี้ยังไงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวก็คงต้องมาอัปเดตกันอีกทีในวันอังคารนะครับ เพราะว่าวันจันทร์เดี๋ยวรอพอตลาดเปิดก็รอให้ตลาดมีการปรับตัวไปก่อนนะครับ ภาพรวมระยะยาวเนี่ยผมมองว่า ถ้ามันจะพักลงมา คือโดยปกติเนี่ย มันก็เรายังมีจุดที่ พอรับราคากันได้อยู่แถวๆ 1,445 ถึง 1,438 อยู่แล้วนะครับ ถ้าราคาลงมาตรงนี้ผมคาดว่าน่าจะมีการพักตัวออกข้างใน ไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็ทีนี้ต้องมาดูในเรื่องของผลกระทบในช่วงนี้ด้วยว่าล็อกดาวน์ช่วงนี้มันจะมีผลกระทบอะไร บ้างนะครับ แล้วก็ตลาดจะรับกับข่าวเรื่องนี้ไง เดี๋ยวคงต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ส่วนถ้ามันจะลงไปต่ำกว่าประมาณ 1,415 ถึง 1,438 ที่เป็นโซนแนวรับระยะสั้นเนี่ย ก็คงจะลงไป แถวแถวอาจจะมีลงไปแถวแถว ในช่วงของประมาณ 1,400 แถวๆนี้ก็เป็นได้อยู่นะครับ หรือจะต่ำกว่านั้นก็คงต้องรอให้ราคามันปรับตัวไปแล้วเราค่อยมาอัปเดตตามภาพรวมที่เกิดขึ้นจริงอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนตอนนี้ก็คือ ถ้าจะไปต่อด้านบนก็คือเบรกต้องเบรก 1,500 นะครับ แล้วก็ไม่ควรหลุด 1,475 นะครับ ไม่งั้นจะทำให้เสีย potential ในระยะสั้นแล้วลงไปพักตัวแถวๆ 1,445 ถึง 1,438 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันอีกทีวันอังคารนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.